ใกล้จะ สมบูรณ์แล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพืชผัก ประเภททานยอดนะครับ แล้วก็มีไม้ผลอยู่บ้าง นะฮะ ซึ่งจัดให้เป็น ที่สำหรับแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็น เก็บไปเพื่อ รับทานหรือจะเอาพันธุ์ไปปลูก ไปเผยแพร่ต่อให้แก่สมาชิกในชุมชนนะครับ ตอนนี้มีอยู่หลากหลายชนิดนะฮะ ซึ่งอยู่ระหว่างกำลังปรับปรุงอยู่นะครับ